EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แม่ปิด playlist ของเราด้วยนะนนท์สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบก่อนหน้านั้น Touch My Body นะคะแล้วเริ่มต้นที่ Love is Now แล้วก็ รู้กันแค่นี้โบกี้ไลออนอันดับที่ 8 ของวันนี้วันจันทร์ค่ะคุณผู้ฟังต้องบอกเลยว่าเป็นวันจันทร์ที่อึมครึมเมื่อกี้ก็มีข่าวเต็มไปหมดเลยนะคะ บอกว่าห้างที่โคราชนะคะ คือไฟไหม้นะคะ ในขณะที่โรงงานทำน้ำอุ่นที่ปทุมธานีก็ ควันขโมงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เอ๊ะเมื่อกี้พูดกับพี่โขงมีอะไรอีกนะ ที่มันมีเยอะๆๆอ๋ออ้อมไปเติมน้ำมันเองคุณผู้ฟังก็ต้องบอกว่า อ้อมอันนี้ก็มาจากน้องเด็กปั๊มนะคะ ไม่ได้เป็นความรู้ของอ้อม คืออ้อมไปเติมน้ำมันปกติเวลาเราไปเติมน้ำมันเนี่ยเขาจะถามแล้วว่าเต็มถังหรือเปล่าพอเราบอกว่าเต็มถังเขาก็จะเหมือน
ครับ
auto มันจะตัดใช่ไหมคะ
อืม ใช่
เท่าที่เข้าใจอ่ะมันจะตัดแบบ auto ปรากฏว่า รอบนี้อ้อมได้ยินเสียงน้ำหกอ่ะ
อืม
ก็แปลว่าน้ำมันอ่ะ
มันลดลงมาแล้ว
มันล้นออกมานอกถัง
อืม
ยังไม่ต้องคิดเลยว่าล้นเท่าไหร่แล้วฉันต้องจ่ายเท่าไหร่
อืม
แต่พอมันออกนอกถังสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ใครอย่าจุดไฟตรงนั้นเลยนะใครอย่าทิ้งขี้บุหรี่มาแม้แต่นิดเดียวแล้วอากาศมันร้อนอ่ะ
อืม
มันน่ากลัวตรงนี้ป่ะแล้วก็เลยแบบลงไปดูแล้วก็แบบเช็ดแบบช่วยเขาแบบเป็นกำลังใจยืนให้เขาช่วยเช็ดไปประเด็นก็เลยถามว่าหัว ปั๊มมันเป็นอะไรหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าวันนี้ก็มีคันหนึ่งที่โดนมาเหมือนกัน ก็คือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าหัวจ่ายมันดูไม่ค่อยทำงานตอนนี้มันร้อน หัวจ่ายทำงานไม่ดีอ่ะอันนี้อ้อมไม่ได้พูดเองนะคะอ้อมพูดแบบคนไม่มีความรู้พูดตามน้องเด็กปั๊มอ้อมอ่ะนะ
ครับส่วนตัว
ก็บอกเหมือนหัวจ่ายมันแบบมันร้อนร้อนร้อนแล้วมันแบบไม่ค่อยทำงานอ่ะ ต้องยืนเฝ้าอ่ะ
อืม
คือมันไม่สามารถแบบ auto ได้ว่าถึงเท่านี้แล้วจะหยุดอ่ะคุณผู้ฟังมันก็จะน่ากลัวเพราะว่าเวลาน้ำมันมันติดรถอะค่ะ
อืม ครับ
อ้อมไม่รู้หรอกว่าสีมันจะถลอกหรือเปล่าพี่กวงมันจะถลอกไหม
จริงๆ ปกติมัน
มันจะถลอกไหมอ่ะ
จะถลอกนะ
เมื่อวันนั้นก็เลยให้เอาน้ำราดราดราดแล้วก็เอาผ้าถูเขาก็ทำให้อย่างดีขอโทษอ่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ตามมาคือรถมันเหม็นมากเลยอ่ะ
อืม
คุณผู้ฟังรถมันเหม็นชนิดที่แบบมันเหมือนน้ำมันติดล้อหรือน้ำมันติดแบบ
กลิ่นมันยังคาอยู่
กลิ่นติดถังอ่ะมันแบบเหม็นเหม็นแล้วก็กลัวว่าถ้าผ่านไปแล้วใครจุด ประกายไฟเนี่ย
อือฮึ
อีนี่เป็นลมดีกว่าเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงมากนะคะคุณผู้ฟังช่วงนี้เป็นช่วงที่อุณหภูมิสูงเหมือนที่คุณผู้ฟังส่งข้อความมาเลยอ่ะแบบว่า บางนานี่แทบจะครองแชมป์เลยอ่ะพี่กวง
ใช่
เราจะเห็นเลยว่าบางนาแหลมฉบังหรืออะไรอย่างนี้ป่ะ
ครับใช่ครับ
ที่แบบ
ฟีลไลต์
จะ feel like แบบ50 feel like 48ซึ่งคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาบอกว่าพังงาจะอยู่แถว32แต่ feel like ไม่ได้บอกนะคะ บางคนก็บอกว่า feel like 45 feel like ที่สาทรจะเป็น43ในขณะที่บางคนก็จะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนแต่ยังดีที่สีเขียวคุณผู้ฟังอยู่ตรงไหนของอ้อมยังเหลืองอยู่แต่เขียวก็น่าดีใจนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ มีหลายคนบอกอากาศสภาพอากาศของตัวเองมาแต่ข้อความมันหายไปแล้วพี่กวาง <laughs> มันไหลไปเร็วมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า ก็ ขอบคุณที่ส่งมาบอกนะคะก็มัน feel like อย่างนั้นแต่สิ่งหนึ่งคืออากาศจริงๆมันไม่ถึงใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่มันจะรู้สึกอึดอัดทรมานแล้วเผาๆซึ่งมีคุณผู้ฟังก็ตั้งข้อสังเกตว่า เนี่ยทำไม3 ทุ่มถึง5 ทุ่มพี่อ้อมยังรู้สึกในบ้านร้อนหรือเปล่าจริงถ้าคุณไม่ได้เปิดแอร์ในบ้านอะ3 ทุ่มถึง5 ทุ่มไม่ใช่ไม่ร้อนนะเดี๋ยวนี้เริ่มรู้สึกร้อนได้บางคนอาจจะแทบจะอยากอาบน้ำตอนกลางคืนป่ะ
ผมตี 3ผมลุกขึ้นมานะ
คุณลุกมาอาบน้ำตอนตี 3เหรอ
เอาน้ำเช็ดตัว
โอ้มันร้อนใช่ไหม
มันร้อนใช่
คือตอนเนี้ยมันคือถ้ามันไม่ได้คนเปิดแอร์ ต่อให้เปิดแอร์ถ้าเปิดต่ำแบบไม่สูงมากไม่ต่ำมากก็ร้อนเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะก็เปิดพัดลมช่วยกันไปก็แล้วกันนะคะก็เอาฝากกันไว้เพราะว่าวันสองวันนี้เรื่องที่โดดเด่นก็น่ะไม่พ้นกกต.อากาศร้อน แล้วก็มีเรื่องถนนพระราม2ที่มีคานใช่ไหม
คานหล่นลงมา
คานถนนที่จะทำทางด่วนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางพิเศษอะหล่นแล้วรอบนี้ไม่ใช่หล่นแค่แบบอันละเท่าแบบ ศอกเดียวนะคะ
ทั้งอัน
ที่ผ่านมาอ่ะศอกนึงหล่นไม่เป็นไรหรอก
หล่นเป็นก้อนๆลงมาอะไรเงี้ย
แค่นั้นก็เป็นแล้วไหม
อืม
แค่นั้นรถก็บุบคนจะตายอยู่แล้ว
ถูกครับ
แล้วรอบนี้คืออะไรหล่นทั้งแผงเลย แล้วถามว่าถ้าสะพานเสร็จกล้าขึ้นเนาะ
มันดูน่า
มันดูเบาบางขนาดนั้นวะอันนี้ก็เรื่องนึงไหนยังมีอดีตพระคมอีกอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ฟัง และจะให้คนนับถือศาสนาบางทีก็เห็นใจคนนับถือศาสนาเหมือนกันนะว่าใจมันแป้วล่าสุดนะคะอันนี้เห็นใน Twitter นะคะบอกว่ากองปราบขยายผลคดี
ครับ
อดีตพระคมพบทองแท่งพบ100 บาท
อืม
เงินสดร่วม100 ล้านฝังอยู่หลังวัดทำไมเขาเงินง่ายจังวะ100 ล้านนี่ทำไมมันดูง่ายๆเรานี่หากว่าจะได้สักแสนหนึ่งอะ
นั่นน่ะสิครับ
พูดปากจะถึงหูอยู่แล้วต้องจัดรายการกี่วันห้ามขาดห้ามลาห้ามตายห้ามสายห้ามทุกอย่าง
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ เงินใครใครก็ต้องหาแต่ถ้าเงินไหนที่ได้มาโดยทุจริตนะคะไม่สุจริตเงินทุกคนมีกรรมเป็นไง ดูขู่ไหมดูเสียงกราดเกรี้ยวแล้วโกรธไหมเอ้าคนโกงเงินคนอื่นนะมันเหมือนจะเจริญนะแต่มันจะล่มจม ในตอนท้ายถูกป่ะ
ใช่
เขาบอกคุณผู้ฟังอันนี้เขาก็เป็นเรื่องที่เขาบอกเขาก็เล่ากันเป็นนิยายกันนะเนาะ
อือฮึ
เขาบอกว่าในนรกเนี่ย เยอะที่สุดอ่ะเขาก็สอนกันเล่นๆอ่ะ
อาๆๆ
เขาบอกว่าคนในนรกเยอะที่สุดอะพระ นักบวชพระเพราะว่าเอ้า เขาพูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่า คุณทำงานกับศรัทธาคนอ่ะ
อืม
คุณกินข้าวคน ที่เขาให้ด้วยศรัทธาแต่คุณ
อืม
หลอกเขา
อืม
หรือคุณประพฤติไม่ดีอย่างเงี้ยแม้ตอนนี้ฉันบวชชีเขายังบอกว่าข้าวไม่ได้ข้าวเนี่ยเขามาจากคนให้ ตอนบวชทำตัวดีๆหน่อยขนหัวลุกเลยนะเพราะแบบก็จริงเราไม่ได้ใช้เงินสักบาทและมีปากท้องได้เพราะคนใส่บาตร จะไปเลวใส่เขาอะจะไปหลอกเขาอะน่าเกลียดแล้วถ้ายิ่งหลอกเยอะ
ยิ่งบาปเยอะ
โอ้ก็ยิ่งบาปกรรมอ่ะสมมติถ้าเราจะบอกว่าไม่เชื่อเรื่องบาปกรรมแต่เอาว่าคนเราลึกๆเราเชื่อเรื่องบาปกรรมแหละ แต่ว่าอย่าไปโทษว่าที่ชีวิตฉันไม่ดีเพราะกรรมเก่าอดีตฉันชาตินู้นมันมองไม่เห็นแต่ต้องถามว่าเราทำปัจจุบันเราดีแค่ไหนด้วยนะแต่ถ้าวันนี้เราเห็นว่าทำไมคนทำไม่ดีเห็นภาพในพระรามสองตกลงมากลัว ในทีวีขอโทษค่ะคุณผู้ฟังอีฉันตกใจจะบอกว่าสมมุติถ้าเราเห็นว่าทำไมมีคนทำไม่ดีแล้วเขาได้ดีคุณผู้ฟังต้องเชื่อมั่นก่อนว่าเดี๋ยวสิ่งไม่ดีมันจะตามมาหาเขาถูกปะ มันต้องได้รับปะ มันต้องได้รับไหมช้าเร็วมันต้องได้รับ
ใช่เชื่ออย่างนั้น
คุณเชื่อไหม
เชื่อผมเชื่อ
คุณเชื่อในเรื่องคนทำไม่ดีต้องได้ไม่ดีปะ
ใช่ผมเชื่อ
อ่านเชื่อไหม อ่านเชื่อปะอ่านเชื่องั้นคำถามคุณผู้ฟังนะคะคุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าทำไม่ดียังไงวันยังค่ำต้องได้ผลไม่ดีแต่อ้อมไม่อยากชวนให้ใครแช่งใครนะอ้อมกลัว
อัง